รักษาระยะห่างด้วยนะครับโซเชียลนะครับ
รถจอดอยู่
เออ ไม่ทอดก็ได้
เรียกยาออกมา เอาเดี๋ยวทั้งภาพให้
สู้ๆนะครับ
ไปแล้วด้วยส่งไปแล้ว
ประเทศไทย มูลนิธิวิเราเพื่อออฟไลน์ใช่ไหมลูกสมาคมศิลปินต่อประเทศไทย
ถุงหนึ่ง
ครัวเชฟเอกเมืองนนท์นะครับวันนี้ก็นำถุงยังชีพ มามอบให้กับ
เราเดินออกก่อนไหม
พี่น้องที่อยู่ในชุมชนคลองเตย
มีภาพเดียว
นี่นะครับเชฟเอกเมืองนนท์ที่ผมพูดถึงหลายชั่วโมงคนนี้นะที่ใส่เสื้อเหลืองเข้าที่สุดแล้วนี่แหละครับ
สู้ๆให้ลูกหลานนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ
สวยค่ะ
สีเข้ากับถุง
แลสุภาพด้วยนะ
ข้างในติดเกมอยู่ รับแทนก็ได้ครับแล้วแม่มารับแทนที
เอาข้าวไปอ่ะ
ได้ครับ
นั่งเลยแม่นั่งเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หนูด้วยหนูด้วย มอบด้วยกัน สวยงาม
ครับมาเข้ามานี่
พี่เอก
อย่าล้มมา
ค่ะค่ะค่ะจ้ะ
ขอบคุณครับ ครับผม ไอ้จิ๊บมาเลยครับ
ได้แขนหัก
ยายแกหักเชิญทางนี้เลยครับ
หนึ่งหลังจ้ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนั่นไปไหนไม่รู้จะหาอะไร
ไอ้เจี๊ยบ
ยังไง บอส
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ อาจจะได้เห็นทีมงาน MOL ด้วยครับผม นี่ครับทีมงานเบื้องหลังของเราครับที่ตามแจกครับผม เชิญครับ ขอบคุณนะครับเชิญครับ
เดินเดินเดินเลยครับไปมอบถึงที่เลย
สู้จ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะยายนะสู้ๆครับ ครับ
มีอาชีพแล้วครับมีอาชีพแล้ว
จำมาทำอะไรกูมีแต่คุยอยู่ครับ
เฮ้ย
ผมขออนุญาตนะครับ
ครับ
โอ้ยสวัสดีครับ นี่ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่มีคนป่วยติดเตียงไอ้หนูเธอออกมาหน่อยเธอออกมาหน่อย
ออกมา
มอบให้พี่ครับครับผม
การพูดไม่ได้
ให้เห็นหน้าหน่อยนึง
การด้วย
แล้วขอรุ่น
ได้ครับ
พี่ไอก่อน
ผมก็พิการกันสมอง
เชิญครับเชิญครับ
ให้น้องเขามอบเลยครับโทษนะครับ เดี๋ยว
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเป็นแมสอย่างเดียวก็ได้ครับ
ใส่แมสอย่างเดียวก็ได้
มาลุงมาครับแมสอย่างเดียวก็ได้ครับได้ครับคุณลุงครับผมครับเชิญครับ
หมายน้ำ